สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการให้อาหารปลา ในแบบฉบับของผมนะ อาจจะไม่ได้ถูกได้ผิด นะครับ บางคนอาจจะไม่ทำเหมือนผมนะครับ แต่ผมว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยมันก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง เพราะเคยลองทำมาหลายวิธีแล้วมันมีปัญหาเยอะนะครับ เวลาผมให้ลูกน้ำใช่ไหมนะครับ ลูกน้ำเนี่ยจะมีทั้งตัวโม่งและตัวไม่โม่งนะครับ ผมเคยทำไปในคลิป YouTube เรื่องลูกน้ำโม่งตัวโม่งเนี่ย กินแล้วปลาจะตาย ก็มีหลายคนเข้ามาด่าอยู่ <laughs> นะครับ ก็ไม่เข้าใจก็มันเป็นคอนเทนต์อะนะหัวข้อพาดก็ต้องให้มันถูกใจเนาะ แต่คราวนี้ มันมีโอกาสตายได้จริงถ้าลูกน้ำโม่งเนี่ย ก็คือว่า มันจะไม่ค่อยย่อย แล้วบางครั้งบางทีทำให้เกิดอาการท้องบวม พอท้องบวมท้องมานคนนี้ปลาก็จะตาย แต่มันไม่ได้ตายเพราะกินเข้าไปปุ๊บแล้วตายเลยหรอก แต่มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาตาย นะครับ ปลาพวกนี้ก็จะอาจจะให้ปลาในบ่อบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ให้กินไปก็มันประมาณว่านานๆกินทีหรือว่ากินแค่ตัวละ ปลาตัวหนึ่งกินลูกน้ำตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติเราใส่แบบเนี้ย 4-5 ตัวไปในปลาพวกนี้เลยอะนะครับ มันมีโอกาสท้องบวมหรือแม่ปลาเงี้ยเป็นท้องมารมันก็จะตาย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาให้อาหารปลาที่เลี้ยงเอาตัวพวกนี้ออก เอาไปใส่พวกปลาให้ปลาที่ว่าเรากัดมาแล้วเรารักษารอที่รอหายเพื่อจะไปปล่อยก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะให้ลูกน้ำเนาะตัวเลือกตัวใหญ่ๆแล้วกันเพราะว่าเนื้อมันเยอะ นะครับ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะเนี่ยผมให้ไป พักให้ไปหลายตัวแล้ว นะครับ ก็เวลาให้อาหารปลาเนี่ยอย่าไปให้ทีแบบ ตักทีแล้วแต่มึงจะกินแบบนั้นไม่ควรนะครับ ถ้าให้ดีอ่ะเราจะกะว่าปลาตัวนึงกินมัน 6-7 ตัวใช่ไหมแรกๆตักทีแรกตัก ทีแรกเนี่ย อาจจะ7 5 ตัว 6 ตัวได้ แต่ต่อไปครั้งต่อไปอ่ะก็ควรจะน้อยลงเนี่ยผมจะให้แบบ ตัวต่อตัวเลย นะครับ ดูนะเพื่อนๆอันนี้มันกินไปพักแล้ว พอมันอิ่มอ่ะมันจะเริ่มไม่ค่อยกิน นะครับ มันเริ่มไม่ค่อยกิน แล้วเดี๋ยวดูอาการของปลาที่มันไม่กินมันไม่กินแล้วมันอิ่มแล้ว อาการมัน จะคาบแล้วคายบางทีมันคุบเข้าไปในปากแล้วมันคายออกมา แล้วมันก็อาจจะกินเข้าไปก็ได้ หรือบางทีมันคาบเฉยๆแล้วก็กลืนนั่นแหละครับ คืออาการของปลาที่มันอิ่มแล้ว นะครับ พอถึงตัวนั้นน่ะ ตัวที่มันคาบแล้วคายหรือว่า เข้าไปเคี้ยวแล้วเป่าออกแล้วเข้าไปกินน่ะนั่นคือตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะไม่ให้มันละนะครับเนี่ยเมื่อกี้ให้เข้าไปก็ เมื่อกี้ให้ลงไปมันอาจจะไม่เห็นแล้วมันไม่ค่อยได้สนใจแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ว่าอาการคาบและคายเป็นยังไง นั่นแหละครับอันนั้นไม่เห็นปลามันอาจจะไม่เห็นมันอิ่มแล้วแหละตัวเนี้ย ผมจะให้เพื่อนดูว่าอาการคาบและคายเป็นยังไงมาเห็นแล้วเนาะ เนี่ย เห็นไหมมันกัดแล้วมันปล่อยเห็นไหม มันกัดแล้วมันปล่อยพ่นออกมาแล้วมันก็อาจจะกินนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมครับเพื่อนคาบแล้วปล่อยคาบแล้วปล่อย บางตัวก็กินเข้าไปนะแต่ว่าอาการคาบ ไม่ได้ฮุบปุ๊บทีเดียวไม่ได้ฮุบแล้วกลืนทีเดียวหรือว่า คาบไว้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือไหมมันก็จะกินนั่นแหละแต่ว่ามันจะคาบแล้วคายนี่คืออาการอิ่มแล้ว ซึ่งบางตัวอาจจะกินเข้าไปก็ได้ นะครับแล้วก็ควรจะพอแล้ว ควรจะพอ นะครับแต่ตัวนี้คือไม่กินละนะครับแต่หลายตัวเนี่ยพอคาบแล้วกัดแบบนี้แล้วก็กินเข้าไปนี่คือแล้วก็อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องให้มันนะครับเป็นลูกน้ำตัวท้ายเดี๋ยวจะให้มันแล้ว ประมาณนี้ การให้ลูกน้ำก็ควรจะให้อิ่มนะครับถ้ายิ่งให้มื้อเดียวควรจะให้อิ่มประมาณนี้แหละครับแบบนี้แหละครับ ให้อิ่มไปเลยเพราะว่า เขาก็จะใช้พลังงานแต่ละวันเนี่ยเยอะใช่ไหม แรกๆก็จะใส่ไปประมาณนี้มีตัวโม่งหลุดไปเห็นไหม ไม่ทันได้ดู ก็ไม่เป็นไรก็ตักออก ส่วนแบบนี้ควรจะมีไว้นะครับมันมีประโยชน์เยอะ นะเนี่ยก็กินแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ 4-5 ตัว ทีแรกก็จะใส่เยอะ พอตัวต่อไปก็จะเริ่มใส่ตัว2ตัวละเราดูอาการปลาประกอบเห็นไหมครับ เราดูอาการปลาว่า ยังกินดีอยู่ไหม ถ้ามันยังหิวมันจะควบกินแบบไม่ลังมันจะกินแบบไม่ลังเลอ่ะมันจะกินแบบ ปุ๊บฮุบเข้าไปเลย แต่มันเริ่มอิ่มอ่ะมันจะกัดมันจะคาบคายคาบคาย อาจจะกินก็ได้ อาจจะกินเข้าไปแต่ว่านั่นก็อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องให้มัน นะครับอย่าให้พยายามอย่าให้เหลือ เห็นไหมตัวนี้ มาคาบกินก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวสุดท้ายแล้ว เราไม่ควรให้ลูกน้ำมันเหลืออยู่ในโหล นะครับ ถ้าตัวไหนกินเยอะมากเนี่ยแสดงว่าปลาอาจจะไม่สมบูรณ์ นี่กินดีจะให้แบบทีละตัวเลย แล้วดูพฤติกรรมเลย เห็นไหม ให้ทีละตัวแล้วดูพฤติกรรมเลย นะครับ เพื่อนดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแบบเนี้ยคือพอละ เห็นไหมมันจะคายพ่นออกมาแต่มันก็จะกินจริงแต่ตัวเนี้ยคือตัวสุดท้ายละถ้าเราให้ไปอีกมันก็จะไม่กินละ นะครับซึ่งมันอาจจะเหลือในโหล มันไม่ดีอะนะครับมันไม่ดี นะครับครูอาจารย์เขาสอนเอาไว้อย่างนี้ว่าไม่ควรจะให้ลูกน้ำเหลือนะครับก็ลองเอาไปสังเกตแล้วทำดูนะครับ